สวัสดีครับพี่น้องครับ กับคำมอส ลำเพลิน Official พี่น้อง จอดรถตากแดดดิ ถ้าจะไปจอดไสเนาะ มันร้อนหลายพี่น้องบ่มีบ่มีร่มไม้อยู่ มื้อนี้อยู่ห้างเยสครับ ห้างเยสสมุทรปราการ นะครับ บางพลีสมุทรปราการ สถานที่ก็กว้างดี จอดจั่งใดน้อจั่งสิได้เนาะ มันต้องได้เคลื่อนรถใหม่นั่นล่ะ มันส่ง อืมรถนิกรก็จอดหม้องนี้
ว่าว่าความรู้สึกของตอนน้อยตอนนั้น มันมันอารมณ์ประมาณนี้แหละแม่ยังงงอยู่ทั้งที่สึกแล้วยังงงอยู่
อ๋อ
บัดนี้
เฮ็ดจั่งใดบัด
ขึ้นรถตู้ไปไปตลาดสดชัยภูมิพอหลอดก็ลงไป
อุ้ย
จังไปซื้อชุดจังค่อยได้เปลี่ยนชุดอยู่ในตลาด
ย่างเลาะห้าง
ค่อยใส่ชุด
นี่ก่อน
โยมเนี่ยจังค่อยขึ้นรถตู้ จวด เวทีแรกอยู่สนามโรงเรียนบ้านพบดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาวน้อย
อย่าบอกได้ว่าสึกแล้วขึ้นเวทีนี้เลย บ่ได้ซัก
ผมก็จอดอยู่นี่แหละพี่น้องจอดตากแดด เพราะว่า ใช้ไฟฟ้าเปิดแอร์ก็บ่เย็นปานใดดอกเพราะว่า คนใช้ไฟหลาย ไฟมันบ่พอ ครับ หลังเวทีก็มีอีกเวทีกลางเพิ่นตั้งอยู่หั้น ก็ค่อนข้างจะคับแคบจักหน่อยคือเก่านั่นล่ะถึงแม้สถานที่จะกว้างแต่ว่าอยู่ในวงจำกัด อยู่ในวงจำกัด ครับ บ่แล้ว หัวก็ตื่น หาคลิปลงก่อน เอาเลยเอาเลย ยังบ่ไหวตอนนี้ แดดโพด เวทีก็ลงแล้ว เสร็จแล้วนะครับเหลือเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย นะ แล้วก็มีมื้อนี้มีรถเทศบาลรถห้องการนำนะครับ โอ้ย อ้าวกว้างอยู่ดอกมื้อนี้ได้คนเต็มนี่ก็ถือว่าโอเคละ นะครับ งานมีหลายคืนครับงานมีหลายคืนซะเหลือเกินสำหรับงาน รู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยถ้าอ่านไม่ผิดเมื่อคืนนี้คงจะเป็นงาน มหกรรมบอลลูนอะไรเขาเนี่ย นะครับก็บ่เข้าใจนำเพิ่นดอกเนาะครับว่าบอลลูนเนี่ยมันมันใช่บอลลูนที่ลอยฟ้าเหมือนเราเข้าใจหรือเปล่าหรือหรือมันจะเป็นอย่างอื่น ต้องต้องหาข้อมูลอีกนะครับหาข้อมูลเพื่อที่ จะให้มันชัดเจนกว่านี้ นะครับเว้าผิดก็ขอโทษขออภัย สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับนะครับในความเข้าใจเนาะ ครับ ตอนนี้สถานที่ ด้านหลังเวทีก็ แผนกคอสตูม เพิ่นก็ขนชุดขนอิหยังลงมาล่ะ ผมก็ได้ยินแต่เขาเอิ้นว่าคอสตูมคอสตูมบ่รู้ว่าแปลว่าจั่งใดดอก คันเว้าตรงๆก็คือแผนกเสียบขน
นี่อู้นั่นอยู่บอกเขาไปอาบนะ เราบอกกันไหม
เราบ่รู้เราบ่รู้ทางแล้ววะ
อืม
มันอยู่ป่ากับนี้
เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อม
ไปหอดหมอชิดเลย
อันนี้แผนกคอสตูม
เต่าบินที่มัน
วันนี้ไปไปนั่งรถบัสไปลงขอนแก่นอีกสี่ร้อยห้าสิบ
รถเปียก
รถบัสบขส
ทำไมไม่ขึ้นนครชัยแอร์ไปอ่ะ นครชัยแอร์ไปพ่อสี่ร้อยไปไหน สี่ร้อยกว่าบาทก็จะนั่งสบาย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของผู้บริหารนะครับอย่างบอสโจ อันนี้เป็นเวทีกลาง ของงานครับไม่ได้รื้อเพราะว่าส่วนทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตั้งขยับมาหน่อยหนึ่งห่างกันประมาณสิบเมตร บ่ถึง บ่ถึงสิบเมตรซ้ำประมาณ เจ็ดเมตร ครับ นี่เต้นปันปัน อันนี้ใครเอ่ยสุสายใยหรือเปล่าเห็นเขียว นะพี่น้องทุกแผนกงานก็ เตรียมพร้อมกันนะครับค่ำคืนนี้นะโหกันอยู่ ห้าง Yes นะครับห้าง Yes บางพลี นะครับนะเพิ่นตั้งเวทีแล้วก็ ทีมงานน้องๆแดน ก็ได้มีโฮมอยู่ได้พักผ่อนกัน ครับ อาศัยโฮมของเวทีนี่แหละพี่น้องนะครับเป็น หม่องอยู่หม่องเซาไป นะครับ ชีวิตหมอลำ ชีวิตศิลปิน ค่ำไหนนอนนั่น แสดงที่ไหนก็ใช้ชีวิตที่นั่นนะครับ เพื่อความสุขของทุกๆท่านนะครับ ที่พักผ่อนหย่อนกายกันนะครับ หาความสุขใส่ตัวโดยการชมคอนเสิร์ตสัพเพเฮระไปนะครับ ในด้านของศิลปินหลายๆวงหลายๆคณะ ตอนนี้ก็เที่ยวเดินสายกันทั่วประเทศไป แล้วแต่ผู้ที่จะไปเบิ่งไปชมคณะใดนี่อีกคณะหนึ่งได้พี่น้องนี่อีกคณะหนึ่งฮะอันนี้คณะหยังนี่ <laughs>
หมออยู่ที่มื้อนี้เนาะคืออยู่
คืออยู่คืออยู่
ใครแน่บ่
อืมใช่แน่เหมาะดีอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำลำดับต้นๆในยุคนี้นะครับ เป็นหมอลำในยุคโซเชียลเข้าถึงนะครับ พี่น้องก็ได้เบิ่งได้ชมห่างเทื่อบ่ได้มาอยู่ด้านหน้าด้านเวทีกับพี่น้องก็จะได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดแน่เข้าไปเบิ่งเอ่ออิหยังล่ะแม่นไลฟ์สดระยะนี้ก็มีหลาย
เปิดเอาเปิดเอา
หลายช่องอยู่ที่เพิ่นไลฟ์สด
ปิดประตูรถให้น้ำหน่อยเด้อ
สิไปทางใดล่ะ
บ่ไปไสดอกพ่อเอ้ยกำลังย้ายอุปกรณ์อยู่เนี่ย
สิย้ายไปไส
เพิ่นเอามุนมาให้ไอ้กรรชัยเพิ่นเอามุนกระต่ายกระตามันน้อย
อืม
กระตามันใหญ่โพดเพิ่นสิเอาอันน้อยกว่าเก่าให้เพราะว่าเวลาใส่ของไปขาย
เออ
ข้ามหมากพลูบุหรี่มันสิบ่มี
อืม
อันนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นให้อยู่หน้าร้านนี่ผ้านี่เนี่ยนี่ครับผม
ย่างไรก็ฮ้อน
ฮ้อนแล้วย่างหลายๆก็ได้
รีบของให้กินได้เร็ว
เขาก็เมื่อยไป
ผสมมาหน่อยเร็ว
อิหยังน้ำโค้กติ
เออซื้อของมากิน
ที่ครบไหม
โอ้ยเอามากินน้ำจักแก้วแหน่
เนี่ย
เป็นบุญเป็นบุญเหลือเกิน
เพิ่นฉลองสิถูกเลข
ว่าสิย่างไปหาซื้ออยู่ก็คือกันนั่นล่ะว่าถ่ายจักคลิปก่อนจั่งสิไปซั้นดอกว่า นอนก็นอนบ่หลับมันร้อน เปิดแอร์ก็บ่อยู่แหม
กว่าจะมาเป็นนิกรน้อย
เพราะว่าอิหยังติมันมันไฟเพิ่นใช้หลายบัดนี้แอร์มันทำงานยาก
แม่ แซแอร์ของข่อยดับเลย
เออนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นดึงไปหลายหมดวงนี่แหล้วเพราะว่ามันร้อนเดะ
พี่น้องเอ้ยถูกซะเด้อเลขอ่ะงวดสิมาถูกซะ
เอางวดใดล่ะ
งวดสิมา
ตัวใดตัวใด
ฝันเอา
เอาติ
เพราะว่านี่ก่อนน้อยฝันบ่คิวให้พี่น้องฝันเอา
โอ้
ฝันแต่ว่าฝันกลางคืน
อืม
ตอนขอนสิแจ้งจังเขาสิแม่น
แม่นบ่
เด้อพี่น้องเด้อสูตรเพิ่นดอก
จั่งซั้นสิไปจอบถ้าหลับยามสิแจ้งพู้นดอกซั้น
เอาคือว่าจั่งซั้น ไปพากันถือกซะให้ได้ใส่น้ำแน่
อืม เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้เก้านาทีแล้วพี่น้องเผลอคราวเดียวพาพี่น้องย่างอ้อมเวที
ครับผม เดี๋ยวกล้องให้มาแล้ว
ฮ้อนคักก็บ่ไปเลยมื้อนี้
ชม วังหนึ่งนี่นะครับ
กล้องใส่เงิน
พี่น้องอากาศมันร้อนเด้พี่น้องครับนี่แหละชีวิตความเป็นอยู่นะครับของศิลปินเนาะพี่น้องเนาะจังที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ
บ่มีออมสิน
อืม
ความสุขความบันเทิงเป็นของพี่น้องนะครับ แต่ว่าอ่า
ความลำบากของเรา
<laughs> การเดินทางหรือว่าการเป็นอยู่เนี่ย
นี่เห็นบ่
อดทนเอาครับพี่น้อง
กว่าสิเล่นให้พี่น้องได้หัวขวัญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซุมนี้นี่เครียดแล้ว
ซื้อต่อเดือนละสามร้อย
จังพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ